สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อน้ำในอียิปต์กลายเป็นเลือดโดยฤทธานุภาพของพระเจ้าผ่านโมเสสและอาโรน พระเจ้าของพระเจ้าบันทึกว่าพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ พระทัยของฟาโรห์ก็แข็งกระด้างไม่ฟังโมเสสกับอาโรน ซึ่งก็เป็นจริงตามที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับ ฟาโรห์ไม่ได้สนใจใส่ใจในเหตุการณ์ครั้งนี้เลยนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่แปดข้อหนึ่งถึงเจ็ด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงไปหาฟาโรห์บอกว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยไป นี่แน่เราจะให้ฝูงกบลงโทษทั่วเขตแดนของเจ้า ฝูงกบจะเต็มทั้งแม่น้ำไนล์ จะขึ้นมาอยู่ในวัง ในห้องนอน และบนที่นอนของเจ้า ในบ้านของพวกข้าราชการ ตามตัวพลเมือง ในเตาปิ้งขนม และในอ่างขยำแป้งของเจ้าด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวเจ้า ตัวพลเมืองและตัวข้าราชการทั้งหมดของเจ้า แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออกเหนือแม่น้ำลำคลอง หนองบึง ให้ฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์ อาโรนก็เหยียดมือออกเหนือพื้นน้ำต่างๆของอียิปต์ กบก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ ฝ่ายพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาก็ทำตามศิลปะอันลึกลับของพวกเขา ให้มีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกัน เมื่อฟาโรห์ไม่ใส่ใจไม่สนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฟาโรห์เองก็เป็นเหตุที่ทำให้ประชาชนพบกับความเดือดร้อนนะครับ พระเจ้าทรงชัดเจนมากๆว่า ฟาโรห์ต้องปล่อยประชากรของพระเจ้าไปนมัสการพระองค์ ถ้าไม่ยอมปล่อยไป พระเจ้าจะให้ฝูงกบมาลงโทษทั่วเขตแดนอียิปต์นะครับ โมเสสกับอาโรนก็เชื่อฟังคำสั่งทุกประการ ทุกสิ่งก็เป็นจริงตามนั้นเลยนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ายังคงมีรูปแบบเดิมๆอีกคือ พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาก็ทำตามศิลปะอันลึกลับ แล้วก็ทำให้มีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกันนะครับ พวกเขาทำได้เหมือนกันคือนำกบมา แต่ผมจะบอกว่าก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่แปดข้อแปด ฟาโรห์ตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาว่า เจ้าทั้งสองจงวิงวอนพระยาเวห์ขอทรงบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเรา แล้วเราจะยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ พี่น้องครับ แม้ว่าคนของฟาโรห์จะทำให้มีกบขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถจะทำให้กบหายไปได้นะครับ ฟาโรห์จึงต้องร้องขอให้โมเสสกับอาโรนร้องขอต่อพระยาเวห์นะครับ พี่น้องครับ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้คือพระเจ้าทรงมีสิทธิอำนาจในทุกสิ่ง พระองค์สามารถกำหนดได้ว่าอะไรจะมาหรือจะให้อะไรออกไปนะครับ ขอให้เราจะเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ทรงสร้าง ที่เราจะยอมจำนน ยอมอยู่ภายใต้การปกครอง ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้าองค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจในทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นผู้กำหนดให้ทุกอย่างเป็นไป เราขอยอมจำนน เราไว้วางใจในพระองค์ ว่าพระองค์จะเป็นผู้กำหนดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่รักพระองค์ แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจเหตุการณ์บางอย่าง แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเชื่อฟังพระองค์จนสุดใจ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะ ในเวลาที่เราไม่เข้าใจว่าสถานการณ์นี้ทำไมต้องเกิดขึ้น ขอเราจะดำเนินด้วยการไว้วางใจว่าทุกอย่างถ้าเราเชื่อฟังพระองค์ และเราทำในสิ่งที่พระองค์สั่งทุกประการ ทุกอย่างจะดีแน่ๆพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะอดทน และพร้อมที่จะรอคอยวันเวลาของพระองค์ เพราะในเวลาของพระเจ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างจะดีที่สุดแน่นอน พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ